แย่แล้วไคจูบุกพวกเราหนีเร็ว โอ้ยมาแม่ครับช่วยผมด้วย ไม่นะยูกิลูก ฮ่าฮ่าไม่มีใครช่วยแกได้หรอกขอหม่ำก็แล้วกันนะของแซบ นี่แน่ไอ้สารเลว ไอ้ไคจูสารเลวไม่ฉันเห็นหน้าแกมันทำให้ฉันรู้สึกของขึ้นสุดๆเลยว่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกหัวร้อนจนหงอนตั้งเลยล่ะแกรู้หรือเปล่า เมื่อไม่กี่วันก่อนนี่แต่เองเขารักตัวเองมากเลยนะ เอ๊ะทำไมจู่ๆตัวเองก็ออกไปล่ะตัวเองจะไปไหนกัน ฉันน่ะนะเป็นแค่ไก่พเนจรฉันไม่สามารถอยู่กับที่ได้หรอก น้อยผู้ชายสารเลวหรอก yes นะวะ ฉันน่ะนะเป็นแค่ไก่พเนจรเท่านั้นฉันจะเดินทางเปลี่ยนเมืองไปเรื่อยๆ ฮึไอ้พวกเด็กเวรฉันละโคตรจะเกลียดไอ้พวกเด็กน้อยเลย นี่คุณไก่คุณไก่กินไก่ เค เอฟ ซี หรือเปล่า น้อยยายเด็กเวรนี่ก็มาหยามชายชาติไก่อย่างนั้นหรือ ฮ่าฮ่าจับได้แล้วไอ้ไก่โง่เอ้ย นับแต่นี้เป็นต้นไปแกจะกลายเป็นของเล่นของฉัน นี่พวกนายพวกนายทำบ้าเลยการปล่อยคุณไก่เดี๋ยวนี้นะ หน่อยยายเด็กกระโปรงถอยไปนะเฟ้ยอยากโดนดีหรือไง แม่เงยแม่ย้อยไก่เวรนั่นมันหนีไปแล้ว เฮ้ยตาแกส่งไก่ของเรามาไก่เราวิ่งไปทางนั้นนะ เจ้าพวกเด็กน้อยพวกเองเข้าใจผิดแล้วนี่มันไก่ของตาต่างหาก ชี้ไอ้แม่ย้อยหงุดหงิดเป็นบ้าเลยฝากไว้ก่อนเถอะไอ้ไก่โง่ เจ้าไก่เอ้ยฉันไม่มีอะไรให้แกกินมากหรอกมีแค่ของเล็กๆน้อยๆแค่นี้เท่านั้น มันไม่เล็กแล้วมีข้าวโพดด้วยแม่งโคตรแซ่บ ให้ตายสิเห็นแกก็ทำให้นึกถึงภรรยาที่ตายไปเลยเธอน่ะนะชอบเอาอาหารมาให้นกตรงหน้าบ้าน เอ๊ะนะนั่นนั่นมาเกิดเรื่องอะไรขึ้นกัน จ้าใครก็ได้ช่วยทีค่ะไคจูบุก ฮ่าฮ่าตายซะเถอะฉันจะฆ่าพวกแกทั้งหมด นี่ไอ้อ้วนรีบๆลุกขึ้นมาสิเดี๋ยวก็ตายหรอก ตายซะเถอะไอ้เวนมาไม่นะอย่าทำเขา นี่แน่ถอยไปนะเฟ้ยไคจูเวน แกน่ะคนแก่ก็ไม่เว้นอย่างนั้นเลย ถึงแกจะไม่ใช่ไคจูในคืนนั้นก็ตาม พระพี่ชายช่วยหนูด้วย แต่ก็นะสุดท้ายแล้วไคจูน่ะตายไปให้หมดก็ดีตายไส้สารเลว นี่แน่จิกตามแม่ม เอาละรู้สึกยังไงไอ้ไคจูสารเลวเอ้ย ถ้างั้นก็เจอนี่หน่อยเป็นไงเทพบุตรเอกเดียวจอดเอกเอกเอก ตูมเฮือแม่งโคตรแรง นะนี่มันเรื่องอะไรกันกะไก่ตัวนั้นโหดสัส เอ๊ะให้ตายสิเลอะไปหมดเลยเห็นที่ต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่แล้ว เอ๊ะนี่เจ้าไก่เจ้าก็อยากจะช่วยด้วยอย่างนั้นหรือ ให้ตายสิโคตรจะเยอะเลยสุดท้ายก็เสร็จสักที เอ๊ะเจ้าไก่หายไปไหนกันไวโพด ให้ตายสินะเป็นผู้ชายก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำข้านี่มันหล่อจริงๆเลย อีกึยาเมเตกนาไซ นะนี่มันอะไรกัน ยาเมโร ไอ้แม่ย้อยตูโดน เอ็น ที อาร์ ไม่น่ากลับมาเลย นี่นี่นี่พี่ชายไอ้เจ้านั่นไก่หรือเปล่า ใหญ่บื้อเอ้ยไก่จะมาอยู่ที่กรงนกได้ยังไงกันนี่มันนกประหลาดต่างหาก ไอ้นกอัปลักษณ์เจอนี่ไปหน่อยเป็นไง ปิ้ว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 เฮือเฮือเฮือ นี่คุณนกที่ท่าทางแปลกๆตรงนั้นน่ะมาเล่นกันไหม เฮ้อไอ้พวกเด็กหัวขวดไปเล่นไกลๆเลยไป ซุ่มโจมตีฮ่าฮ่าฮ่าเจอเล่นแล้ว ชะช่วยด้วยชะฉันว่ายน้ำไม่เป็นฉันว่ายน้ำไม่เป็น ค่ะคุณนกประหลาดพวกเราต้องขอโทษจริงๆพวกเราไม่รู้ว่าคุณว่ายน้ำไม่เป็นนะ พวกแกนะเข้าใจผิดแล้วมันคือท่าว่ายน้ำของฉันต่างหากพวกแกนะมายุ่งไม่เข้าเรื่องเอ๊ะก็เมื่อกี้ก็ได้ยินว่าช่วยด้วยนี่นะ หน่อยเจ้าพวกเด็กซนพวกเจ้ามาปวดอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ อย่ายุ่งนะตาแก่เอ้ยไปตายซะไปตายซะไปตายซะ ว่าไงตาแก่ต้องขอบคุณเจ้าจริงๆที่ช่วยข้าในวันนั้น ในคืนที่ฝนตกตัวข้าที่ดันไปกินแมลงพิษจนหมดเรี่ยวแรงและเดินซอมซ่อมาจอดหน้าพิพิธภัณฑ์ต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ แต่ว่าไปข้าอยากจะรู้จริงๆเจ้ารู้สึกยังไงเมื่อถูกจับมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ตัวข้าน่ะนะเมื่อก่อนนั่งดูพระอาทิตย์ตกกับเหล่าน้องสาวอย่างมีความสุข ช่วงแรกที่ถูกจับมาข้าก็รู้สึกเหงาและเศร้ามาก จนกระทั่งได้เห็นใบหน้าเหล่านั้นข้าที่ทำให้พวกเขามีความสุขข้าก็มีความสุขไปด้วย จนกระทั่งตอนนี้ข้าได้สร้างครอบครัวใหม่มากมายและมาทำให้ข้ามีความสุขมาก อย่าแย่แล้วไคจูบุกพวกเราหนีเร็ว เอ๊ะจะเจ้านั่นมันตัวบ้าอะไรกัน ไม่ว่าแกจะเป็นใครอย่าเข้ามายุ่งกับครอบครัวคนอื่นตามใจชอบนะเฟ้ย เฮ้อไอ้เจ้าแมลงวันแกเป็นใครกันฟ้าลุนหาที่ตายสิ้นดี น้อยแน่ไอ้ขี้จูสารเลวรับนี่ไปหน่อยเป็นไง เห็นขี้จูแบบแกทีไรมันทำให้ฉันหงุดหงิดจนหงอนตั้งเลยวะ ฮ่าฮ่าไอ้ไก่โง่เอ้ยเจอนี่ไปหน่อยเป็นไงย่า เฮ้อกระจอกสิ้นดีถ้างั้นก็ตายฉันล่ะนะ จงไปนอนกองอยู่บนพื้นซะกกโกโก้ เฮ้อกระจอกสิ้นดีสุดท้ายแค่เสียงเดียวจอดสินะดีนะที่หงอนข้าไม่ล้น แต่แก่ทำใจดีๆเข้าไว้นะอย่าเป็นอะไรเลย พระพวกเราขอโทษที่ด่าไปเมื่อกี้อย่าเป็นอะไรเลยนะขอร้องละได้โปรดเถอะตาแก่ลุกขึ้นมานะอย่าเป็นอะไรเลย ข้าข้าดีใจที่พวกเจ้ายังปลอดภัยดีและก็นะเจ้าไก่ต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ นะน้องสาวพี่ก็เสียใจนะที่ไม่ได้เจอหน้าพวกเจ้าก่อนตาย อยากอยากเจอพวกเจ้าอีกจัง ไม่นะตาแก ข้าขอเก็บขนเจ้าไว้ก็แล้วกัน เผื่อข้าเจอน้องสาวของเจ้า ข้าจะได้บอกพวกเธอว่าพี่ของพวกเธอสุดยอดแค่ไหน ตาแก่เจ้าทำได้ดีแล้วขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างและลาก่อน